ฮัลโหลสวัสดีครัับวันนี้เรามาเฮ็ดอย่างลูก
สวัสดีคร บ มาถ่าย เอ็ม วี เพลงครับ
เพลงอะไร
พบรักที่แม่กลองครับ
พบรักที่แม่กลองพี่น้องมื้อนี้มาถ่ายฮอดสมุทรสงครามผู้ได้พี่น้อง มาถ่ายฮอดสมุทรสงครามนางเอกพระเอกมาแล้วไปเบิ่งกันเฮาพร้อมบัดนี้พระเอกมื่นคือเป็นมื่นตาแน่
ครับพร้อมครับพี่น้อง
พร้อมแล้วนางเอกสุดสวยสาวแม่กลองคนสวยสวยที่สุดในแม่กลองตามหากว่าจะเจอไปพ่อแนะนำแม่กลองไหมไปซิดเบียดเป็นพ่อลอยอยู่กำลังลอยโชว์
แล้วพยายามดัง
กำลังลอยโชว์
แล้ว แล้วพยายามดังอยู่ไปพอพอดี
บ้านเราพร้อมแล้วนะครับพี่น้องสำหรับการถ่าย เอ็ม วี รอติดตามซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพวกเราด้วยของน้องซีแกมชุดยังไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่ายังไม่ถึงซีนคือเปลี่ยนรอ
หน้าหน้าเกือบลบแล้วนะครับ เดี๋ยวจะแต่งใหม่ครับ
นุ้ย
มันเหมือนแหล่
มันมันแหละไม่เดี๋ยวมันมันขาวอยู่เดี๋ยวเขาปรับให้สวยอยู่กล้อง
นางเอกสวยมากนะครับ
สวยเท่าไหน
ตัวฟ้า
สวยเท่าฟ้าสวยเท่าฟ้านางเอกสวยเท่าฟ้าพนาพี่น้องกำลังอันเฮ็ดผมเฮ็ดอย่างอยู่อันนี้ตากล้องทีมกล้องให้ไปสวัสดีทีมกล้องก่อนทีมถ่ายสวัสดีฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มีแต่คนรอๆพี่น้องไม่ใช่หรอ
เอิญได้จ้างได้ครับ ไปทุกงานครับ
ไม่เราจองหมดแล้วไงไม่มีให้ลูกค้าเรื่องคนอื่นจองแล้วใช่
โอ้ไม่มีให้คนอื่นแล้ว เราจองหมดแล้ว
เราถึงปีหน้าเลย
ปีหน้าเลยเซ็นสัญญาไว้เลย
ใช่
ปีหน้าจะหมดปีหน้าแล้วเหลืออีกเดือนเดียว
จะหมดปีหน้าเหลืออีกเดือนเดียวหมดปีหน้าแล้ว
เราถึงปีหน้าเลย
ครับมาถึงปีหน้าแล้ว
มาหอดสาจักหน่อยพี่น้องเพราะว่าเมื่อคืนแสดงอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับแล้วยังคูเตอร์ไปเดี๋ยววันนั้นพระเอกกระไดพระเอกกับพันตื่นตากับข้าอยู่ตาตาพระเอกไงอยู่มันก็เลยคือยังบ่คนบ่คือคนง่วงปานใด
ขันตาหน่อยเนี่ยมื่นตาบ่ขึ้นนะครับ
แม่สตาร์ฉันน่ะคือคนง่วง
เดี๋ยวค่ะเพิ่มความสดชื่นให้นางเอกก่อน
สวยมาก
นางเอกก็คือขึ้นกล้องสุด
ขึ้นกล้องสุดเอา
ไม่รู้โอเค
นางเอก เอ็ม วี เพลง เอ็ม วี เจ้าของผลงานเพลง
เอ๋ลงไปเนี่ย
พูดเจ้าของงานเพลงผลใส่สูงยื่นกับเสือไล่ๆถือกระเป๋าไม่ไงเอามาให้
ล่าสุดยางฟอนเสียเพียงเจ้าแม่กวนอิมแล้ว
<laughs> ล่าสุดผู้เตอร์น้องเป็นเจ้าแม่กวนอิมแล้วตอนนี้น้องฟ้อนเถอะเจ้าแม่กวนอิมแล้วไปเนี่ยชุดชุดหนูเลย ไปเลยครับเดินไปเลย พระเอกกับนางเอกโคจรมาเจอกันเธอแรกเขาต้องบูซ่าดอกไม้เมงไปบ่ายคนบ่นี่
แม่นครับ
บูตรงนี้ป่ะหรือบูตรงนู้นเหรอ
ของบิ๊กบิ๊กเป็นแลนก็ละท่าน
พระเอกกับนางเอกกำลังปรับทัศนคติกันอยู่พี่น้องกำลังละลายพฤติกรรมอยู่ เพราะเพิ่นเขินกันจังหน่อยอยู่ แต่ว่าแอบฟินอยู่นะบอสบิ๊กดูก็แอบฟินแบบฟินมากเลยนะ แอบฟินอยู่แอบฟินอยู่เพราะว่า เพิ่งถ่ายไปแล้วซีนแรกไงวันนี้มาสายนิดนึง
ตอนนี้พี่เอกยังไม่ได้กินข้าวนะครับเพราะว่าเราเข้าฉากเอ่อกินกุ้งเผาใช่ไหม
ไม่มีฉากนี้ไม่มีมีแต่จ้ำปลาแดก
เอาบ่ยางพันยางพันตลาดน้ำไม่กุ้งเผาตัวใหญ่
พระเอกหิวเขาพระเอกครับพระเอกท้ามาบ่มีฉากกินกุ้งเผาบอลมาสั่น พระเอกหิวเขาแห้ง แต่ว่าแต่ว่าร้องทองซาลาเปาไปแล้วไงพี่น้อง เราต้องไปซื้อดอกไม้มาบูชาไหม
ทุกวันมีก็ดีครับพี่ สอง
ใกล้แล้วครับตอนนี้กำลัง พระเอกนางเอกกำลังถ่ายอยู่นู่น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  วันนี้วันอาทิตย์คนเยอะหน่อยนะฮะ วัดจุฬามณี
ยามลูกนี้จากกันขอให้อุปสรรคอย่ากั้น
ขอให้
รักผูกพันกับสาวแม่กลอง
ลมหวนพัดมาตามตองบ่ได้บ่ได้บ่ได้มันจะเบิดมันเบิด
อ่าใช่เดี๋ยวมันก็
มันจะเบิดก่อน
ว่าบิ๊กเดี๋ยวเขาจะรู้
เออมันจะมาเสื้อไผ่
แต่ว่าทรงผมน้องอะคืออยู่วนวน
เดี๋ยวไปฉีดใหม่เดี๋ยวไปฉีดใหม่ ใจประสงค์สั่ง
สร้างบุญพายางมาพ่อเนื้อคู่ น้องนั่งขายปลาทูแก้มตุลูสาวเมืองแม่กลองอายเบ้าอีสานมาเจอน้องคันเบ้ายามทางทองอยาก อยากยามแผ่นดิน
แม่นครับผม
มาเฮียงบ้านน้องสาวเมืองแม่กลอง
ลงเอลซ่าไหมว่าลงไป
สะพาย สาร
วันนี้น้องก็
ครับผมสวัสดีครับ
บอสวันนี้น้องก็จะเป็นดีดๆนิดนึงเนาะ
ดีๆพ่อน้องมาเที่ยวไง
เพราะว่าเราได้มาเที่ยวแล้วน้องก็ได้มาฟ้อนใส่เพลงเจ้าแม่กวนอิม
โมเตลูตุยมะเอะจุบตูมา ได้ครับมา
แม่เขาเขาไปทายคู่กันได้ไหมครับ ได้ให้ลูกครับ ซื้อยังกับแม่
ตอน
บอก
แม่หนูถ่ายรูปไม่เป็น
หนูกดเลยกดแชร์เลยหนูกดแชร์เลยเออ
ไหนมานี่พี่จะดูให้ เออนั่นแหละลูกโอเค ถ่ายอีกอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง
พี่ลูก
โอเค
ขอบคุณครับแม่
คุณครับ
ถ่ายไหมครับมาลูกมา คนรอเออ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอให้เขาถ่ายก่อน
ครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณ
มาพอตเตอร์
เหรอ
พอตเตอร์
เขากดถ่ายแล้วครับคุณดูให้ โอ้ โอเคครับ ก็
พาไปดูเดี๋ยวให้คุณเตอร์พาไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำนางเอกสวยมาก
อันนี้คือนางเอกเหรอ
เป็นพระเอก
อันนี้ก็คือบรรยากาศการถ่ายทำ เอ็ม วี นะครับ ตอนนี้ก็ กำลัง เอ่อ กำลังวางแผนนะครับว่า เราจะถ่ายช็อตตรงไหนบ้างนะครับ ตอนนี้ก็เป็นซีนของพระเอกนะครับ นางเอก เอ็ม วี เราอยู่ตรงนี้นะฮะน้องโอโซน สวยมาก นายห้างมาลงมามาคุมเองพี่น้อง มาจากอำนาจเจริญก็คือบ่ได้หลับบ่ได้นอน แต่ว่าได้อาบน้ำอยู่
อาบอยู่แปรงฟันอยู่
แม่น
มาก่อนไหม อ๋อจะจะฟิวฟิวอะไรซื้อมาให้ใช่ไหม แนะนำ
องท้าวเวสก็คือไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ เพราะว่า บอบบี้ก็คือ
น้องเต้ยก็มาเหรอ
ใช่
และยังได้อานิสงส์ในการตัดรอนวิบากกรรมนะครับ ในการทำบุญเททองของท่านแล้ว สามารถนำไปตัดรอนวิบากกรรมเก่าจากหนักให้เป็นเบาจากเบาให้เป็นหนักแม้ตา
ผู้ชายเอาดอกไม้ลงอีกนิดนึงครับโอเคมองหน้ากัน
มองหน้ากัน เข้าถึง
มองไว้นะครับมองไว้ก่อนนะ
จากการหลอก
พี่แจ็คสโลไหมนี่ไม่ครับโอเค
เอาไม่ได้บอกปลาหนุก
จ้ะน้อง
ขออีกทีนึงพี่ยกตามจังหวะเดิม
แต่ที่มันบังหน้ากันก่อน โอเคครับ speed ครับ
เซตไหมครับ
เซตครับ
Set and action
ดอกไม้ค่ะ
ไว้เสร็จหันมามองหน้าอีกทีหนึ่งครับ
เออ ไม่คือ
แต่บังเอิญอยู่นะ
แอบอยู่
บังเอิญอยู่นะ
แอบบังแอบบังเอิญองค์เท้าอยู่นะ
องค์เท้าจะอยู่อยู่นี่ไหม
องค์ท้าวเวสคือ ไหน
เรื่องเรื่องเรื่องมวยไหมหรอ
อยู่วงเรา
จริงองค์องค์องค์แรกอยู่ตรงฝั่ง
อันนี้ทำใหม่ๆใช่ไหม
องค์แรก ใช่องค์แรกจะเป็นองค์สีขาวแล้วก็ไม่ได้หน้าเป็นดาวจะเป็นเทพเทวดาเลย
เลิศมากคือบอสบิ๊กก็คือแบบ องค์แรกอะอยู่วงเรา
อยู่ครับ หน้าพระเอกเลยครับ
เสือขย้าในห่างกับบ่ได้เอามาพี่น้องตื่นเต้นหลายเพิ่นฟ้าวหลาย
เป้าละ
แต่อีหยังหมวกก็บ่เอามา
จะได้ไปซื้อใบพัทยาได้อยู่ตลาด
เข้ามาแล้ว
แมน
ตลาดอะไรนะครับ
ตลาดนัดอัมพวาลูก
มันหนักไหมลูก
อืม
หนักไหม ไปช่างแต่งหน้าหนึ่งวันลูก
เอ้ยเดี๋ยวเขาเขาจะมาช่วยเราเหรอ
ไหน ใช่ทีม
เขาจะมาช่วย
บรรยากาศก็คือดีมากครับทุกคน คือแบบ ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ที่วัดจุฬามณีนะครับผม
มาไกลมากครับพี่เพลงแค่ยโสธร
Set and action
อยากได้เล่นก่อนนะ
อ๋อเล่นก่อนหน้านั้นอีกใช่ไหมโอเคเล่น
เล่นก่อนเล่นเหมือนเดิมเหมือนเริ่มใหม่เลย
เล่นเหมือนเดิม
เล่นมาเดิมผู้หญิงเข้ามาเหมือนเดิมเลย
แต่ว่าเพิ่ม acting เขาหน้า
ไม่ไม่แต่ว่า
ไม่ต้องไปเดินไกล
ที่หน้าเรา เพิ่ม acting หน่อยนึง
งั้นพี่ผู้หญิงมายืนที่เดิมเลยแล้วก็แค่ยื่นดอกไม้ให้เขาโอเค
สวยน่ารัก
เดี๋ยว action เราก็ยืน
เพิ่ม acting แบบไหนคะ
แบบนี้ยอ
เมื่อกี้เมื่อกี้ชีจำแอบอยู่นะแม่
เสร็จไหม Set and action
จับจิ้นเลยเหรอ
บังบัง
บังบังบัง
มันเป็นแกมใช่ไหม
นางเอกบัง
ผู้หญิงบังนางเอกบัง
แกมจะไปใส่วิกผมมาแล้วก็เดินมาปาดหน้า
โอเคไปอีกรอบครับ
อ่าโลไหม ครับเลย
cut เลย cut เลย
น้องอาจจะต้องปรับแป้งนิดนึงว่า
เจ็ดแล้ว
หน้าน้อง มา
เซตครับ and action
ผู้หญิงไม่ต้องไหว้ก้มเยอะนะครับ
บางอย่างเงี้ยแซก
บังอยู่แล้ว
โอโซนต้องโอโซนต้องลงอีกนิดนึงเออใช่
บางผลบางผลเก็บบาง
ใช่สไลด์หนึ่งใช่
โลไหม
ยืนตรงนั้นเลย
โลเลยครับครับ
cut เลยลูก cut ก่อนเลยนะ
คัดแล้วไป โอเคผมอยู่แล้วโอเค
อุ้ยสวยเลยข้างหลัง
เซต ไปแล้ว
เสร็จแล้ว and action เลยครับ
เบื้องหน้าห่างมาหลบพี่น้อง หมวกมือเพิ่นกับบ่เอามาเสื้อกับบ่เอามา
And action
เขินเรายิ้มเขิน ยิ้มเขินยิ้มเขิน เศร้านี่ให้ว่าขอทู่ห้องแหม
ไปไหนกันต่อ ชวนชวนถามชวนถาม
ไปไหนกันต่อเชิญครับผู้ชายถาม
ใจดีจังให้ทุกคน
แต่
ตายละ
เป็นไรอ่ะ
เป็นไรลูกเขินเหรอ เขินเหรอ
<laughs> ในซีรีส์เลย
เบ้เหมือนในซีรีส์เลย เหมือนในซีรีส์เลยเหรอลูก
ใช่จ้ะ
ไม่เลย
ไหว้เลยไหว้
แต่ว่าเขาจะมีฉากวางเขาเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาก่อน
ย่ำเอาเก็บนั้นได้ไหมตอนเอาดอกไม้